สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชม และติดตามในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องก็จะมาเล่ามาแชร์มาคุยค่ะ พูดคุยกันนะคะ บอกเล่าเรื่องราวที่ว่าแบบมันก็มีคำถามถามน้องมานะคะ ว่าแบบเนี่ยน้องพี่อยากรู้จังเลยว่าทำไมเมียฝรั่งอ่ะ ชอบซื้อของแบรนด์เนมอวดกัน แล้วก็ชอบใช้ของแบรนด์เนม พี่อยากรู้ว่าทำไมอะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องมีคำตอบนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่านะคะ ยังไงน้องก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องลงนะคะ ยังไงน้องก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาน้องลงคลิปใหม่ๆค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนทำคลิปด้วยนะคะ หรือว่าเขียนคอมเมนต์มาพูดคุยติเตือนหรือว่าชมได้นะคะ ว่าแบบอยากฟังคลิปแบบไหนอยากให้น้องเล่ายังไง เดี๋ยวยังไงน้องก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะคะ มันก็มีบางคอมเมนต์นะคะ น้องชอบนะคอมเมนต์ที่ติเตือนน้องมานะคะแบบพูดน่าเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็พยายามแล้วนะคะ น้องพยายามว่า เราจะพูดยังไงทำยังไงแบบว่า ให้คนอยากติดตามเราให้คนอยากฟังเรื่องราวของเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็จะพยายามแบบ น้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์แบบนั้นค่ะ น้องชอบมากๆเลยค่ะ คือมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยแบบ ทำไมพูดน่าเบื่อจังพูดเหมือนเหนื่อย พอเราไปเปิดฟังมันก็เหนื่อยจริงๆแล้วน้องมานั่งนึกคลิปนั้นตอนนั้นเราพูดตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีบางครั้งนะคะ ในช่วงที่แบบว่าช่วงที่น้องเป็นโควิดแรกๆค่ะ ก็คือว่ามันเป็นอาการเหนื่อยแล้วก็หอบแล้วก็พูดแบบ สั่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเกิดเป็นคลิปแรกๆก็จะเป็นแบบว่าเหมือนประหม่า คือแบบพูดผิดพูดถูกพูดจิกนิ้วตัวเองไปด้วยนะคะ <laughs> มีพี่ๆเพื่อนๆที่ทำ YouTube คนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ คือแบบว่าแม้แต่ทุกวันนี้นะคะ จะพูดจะทำคลิปนะคะ จะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประหม่าก็เป็นสั่นๆ พูดผิดพูดถูกพูดกลับหัวกลับหาง บางทีมานั่งคิดนะแบบ ทำไมเรายิ่งอยู่เมืองนอกไปภาษาเรายิ่งเพี้ยน ยิ่งแบบว่าพูดกลับหัวกลับหางนะอะไรอย่างเงี้ย บางทีจะพูดภาษาไทยก็เริ่มพูดเหมือนจะเป็นพูดเหมือนภาษาอังกฤษเหมือน จะพูดเหมือนคล้ายๆภาษาสวีเดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้น้องงงนะ บางทีพูดติดตลกกับป๊าป๊านะคะป๊าป๊า บางทีอ่ะฉันรู้สึกงงนะแบบ ฉันเป็นอะไรเยอะหรือเปล่าเนี่ยบางทีฉันก็พูดกลับหัวกลับหางนะอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าเลยว่า ไม่ มันไม่แปลกหรอกเพราะว่าบางทีวันหนึ่งเราสื่อสารกันแบบว่าเธอทั้งภาษาไทยทั้งภาษาสวีเดนทั้งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีสมองคือ สำหรับเรามันกำลังแบบว่าก้าวเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องสับสนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็ เคยถามพี่นะคะพี่คนหนึ่งที่รู้จักนะคะเพื่อนกันนะคะก็ถามว่าพี่เนี่ยเจ๊เนี่ยเจ๊เป็นเหมือนหนูไหมแบบว่าเวลาพูดอ่ะเหมือนเราพูดกลับหัวกลับหางภาษาไทยอ่ะคือคำบางคำเหมือนเราจะรู้แต่มันพูดออกไม่ได้มันติดอยู่ปลายลิ้นพี่เขาก็บอกโอ๊ยพี่เป็นบ่อยน้องเอ้ย ต้องทำใจเหอะบางทีคนที่เขาไม่รู้เขาจะหาว่าเราดัดจริตเหมือนว่าเราแกล้งพูดเหมือนว่าลืมภาษาไทยอะไรเงี้ยแต่จริงๆน้องไม่ลืมนะคะปกติภาษาไทยน้องก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะคือน้องเป็นคนพูดอีสาน แล้วทีนี้พอมาอยู่เมืองนอกนะคะพอเรามาเรียนรู้ภาษาใหม่ ทำไมน้องถึงพยายามพูดไทยไงคะเพื่อที่ว่าเราจะได้สอนลูกลูกจะได้รู้ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาสวีเดนอ่ะเขาอยู่ที่เนี่ยยังไง เขาเติบโตที่นี่เขาใช้ชีวิตที่นี่ยังไงเขาก็พูดได้อยู่แล้วแต่ภาษาไทยถ้าแม่ไม่พูดด้วยยังไงเขาก็ลืมนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะอย่างหัวข้อเลยนะคะว่าทำไมเมียฝรั่งชอบใช้ของแบรนด์เนมชอบอวดของแบรนด์เนมกันชอบใช้ของแบรนด์เนมของแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะน้องก็จะตอบคำถามนะคะก็คือว่า พี่ๆ FC น้องนะคะถามมาก็คือจริงๆแล้วนะคะน้องมองว่ามันไม่ได้แบบเป็นการอวดอ้างนะคะอวดโชว์กันหรอกแต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่เมืองนอกค่ะน้องยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของน้องเองนะคะคือของใช้กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรไม่ใช่ของแบรนด์เนมหรอกค่ะของแบบของชอบอ่ะคือเราชอบน้องเป็นคนชอบแต่งตัว แล้วก็ รองเท้ากระเป๋าเนี่ยเยอะมากคือบางทีจนลืมค่ะว่าเราเอาบัตร ATM ไว้ไหน คือน้องชอบชุดอ่ะสีนี้อ่ะแบบกระเป๋านี้โอ้ยชอบสไตล์มันไม่จำเป็นต้องแพงต้องเป็นของแบรนด์เนมหรอกแต่ว่ามันก็ราคาก็ โอเค 3-4 พันเงินไทยก็โอเคก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่เมืองนอกไงค่ะเราจะไปหาถูกๆแบบไหนล่ะคะแบบถูกๆก็มีแบบ100กว่า200กว่าโคนมันก็มีแต่ถ้าเกิดมาถามเปรียบเทียบกันแล้วทำไมเมียฝรั่งเขาถึงต้องใช้แบบ ของติดตลาดหน่อยก็คือของแบรนด์หน่อยเพราะว่าหนึ่งล่ะราคามันแพงก็จริงแต่เราสามารถขายเป็นมือสองได้ไงคะอันนี้คือมันเป็นการลงทุนนะคะ <laughs> คือแบบว่าน้องไม่ได้หัวสูงนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนอย่างเวลามีใครจะมาขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองให้น้องอย่างเงี้ย คือน้องก็ชอบนะมือสอง คือด้วยความที่ว่าของอะไรที่มันเป็นราคาแพง ในเมื่อเรามีสามีเราก็ต้องถามใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งล่ะ คือเราก็ยังใช้เงินเขาอยู่อ่ะ เราก็ถามว่าแบบป๊าป๊าเนี่ยกระเป๋าใบนี้สวยไหม ก็คือว่าเขาขายในราคาถูกนะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าถ้าเป็นของแบรนด์เนมอ่ะ ฉันไม่ให้เธอซื้อของมือสอง คือป๊าป๊าก็พูดอย่างนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือฟังให้จบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดราม่าน้องนะคะ <laughs> ค่ะ นั่นแหละ ก็คือป๊าป๊าเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่าถ้าเกิดของแบรนด์เนม สมมติว่าเธอซื้อในราคา 30,000 บาทนะคะ สมมุตินะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ 30,000 บาท แล้วฉันลงทุนให้เธออีก 20,000 หรือ 30,000 เธอก็ได้มือหนึ่งแล้ว เธอก็ได้รุ่นใหม่หรือว่าแบบใหม่ที่เธอต้องการ แล้วเวลาเธอจะขาย เธอก็ไปขายที่ช็อป ที่เขาพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าป๊าป๊าคือ เขาก็รู้จักลูกสาวของเขาจากเมียเก่าของเขาก็บอกถ้าเป็นของแบรนด์เนมอะไรเงี้ย คือฝรั่งเขาก็จะรู้อยู่แล้วค่ะ เขาว่าถ้าเป็นของแบรนด์เนมก็คือว่ามันสามารถขายคืนร้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ถ้าเกิดคุณเช็คราคาที่ร้านแล้ว ร้านก็ให้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดคุณขายส่วนตัว คือแบบนอกรอบก็คือแบบว่ามีเพื่อนมีอะไรที่เขาอยากได้ คุณก็บวกเพิ่มราคาไปอีก ตรงไหนขายให้ราคาเยอะกว่า คุณก็ขายตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมียฝรั่งเขาถึงใช้ของแบรนด์กันนะคะ ของมียี่ห้อ และอีกอย่างนะคะ อยู่ต่างประเทศอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย สมมติเราไปดูตามช็อป คือ มันราคาอยู่ประมาณ 3,000 บาทอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ โอเค ถ้าเกิดเราเพิ่มอีก 3,000 บาท หรือว่าเพิ่มอีก 5,000 บาท เราก็ได้ของแบรนด์เนมแล้ว แล้วทีนี้ก็เป็นของแบรนด์แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราใช้สัก 3-4 เดือน หรือว่าปีหนึ่งเราเบื่อ เราจะขายต่อไปอีกใบละ 2,000 3,000 เราก็ยังได้เงินคืน แต่ถ้าเกิดเราซื้อเป็นพวกกระเป๋าแบบธรรมดาแบบว่าไม่ใช่แบรนด์ที่แบบว่าแบรนด์ติดตลาด หรือว่าแบรนด์ที่คนทั่วไปเขารู้ ถ้าเราจะขายต่อ เราจะกล้าขายไหม หรือว่าใครจะกล้าซื้อเราไหม หรืออะไรเงี้ย เราก็คิดอย่างนี้ไงคะ ก็คือน้องเชื่อว่าเมียฝรั่งทุกคนเขาคิดกันแบบนี้ค่ะ อย่างสมมุติอย่างแว่นตาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแว่นตาโอเคแบบเขาก็ไม่ได้ว่า อย่างน้องก็ไม่ได้ติด <laughs> ไม่ได้ติด <laughs> จะออกแอร์หรือภาษาสวีเดนแล้วนะคะ <laughs> ก่อนที่น้องจะมาทำคลิปนะคะ เมื่อกี้น้องก็นั่งเรียนนะคะ1ชั่วโมงค่ะ เรียนออนไลน์นะคะ ก็ฝึกออกเสียงอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คืออย่างรองเท้า แว่นตาเอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นของแบรนด์เนมอ่ะ ก็คือว่าเราสามารถขายต่อมือสองได้แบบว่าในราคาที่แบบว่าเหมือนประมาณว่าถึงมันไม่ได้เยอะ แต่อย่างน้อยมันก็ยังได้เงินคืนมาเยอะกว่าที่เราไม่ได้แบบว่าเป็นแบรนด์ติดตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือน้องมองในมุมมองของน้องนะคะ อย่าดราม่าน้องนะคะ ทุกคน <laughs> ดราม่าได้แต่อย่าแรงนะคะ <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะ อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเสื้อผ้าก็คือแบบว่าถ้าเราซื้ออยู่เมืองนอกอ่ะ จะให้ไปซื้อเหมือนตลาดนัดบ้านเรามันก็ไม่มีใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบว่า อย่างที่ทุกคนบอกว่า H&M อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบรนด์ของสวีเดน H&M H&M อะนะคะ ก็คือว่ามันก็ไม่ได้ว่าราคาแพงนะคะ มันก็จะมีช่วงลดราคาอะไรเงี้ย อย่างเสื้อผ้าลูกอย่างเงี้ย3ชิ้น ซื้อ3ชิ้นจ่ายในราคา2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อ3จ่าย2มันก็ถูก อย่าง Zara อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง Esprit อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะถูก มันก็จะลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ว่าเมียฝรั่งชอบใช้ของแบรนด์เนมอย่างเดียวนะคะ คือมันก็มีทั้งเหตุและผลของแต่ละคนนะคะที่ใช้ อย่างของน้องถ้าเกิดน้องจะใช้ของแบรนด์เนมหรือของอะไรอย่างเงี้ย น้องจะไม่ได้ใช้แค่ว่าเพียงความชอบ อย่างเสื้อผ้าน้องใช้ยังไงก็ได้ เพราะว่าน้องเป็นคนชอบแต่งตัว คือขอให้แบบว่า นำมาใส่แล้วหุ่นกระปุกเหมือนอย่างกับเราเหมือนหมากระเป๋าอย่างเงี้ย ก็คือว่าใส่ยังไงให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้ในสวยในสายตาเรานะ <laughs> ไม่ต้องสวยในสายตาคนอื่นก็ได้นะคะ แบบว่า คือแบบว่าเรามองเราผ่านกระจกแล้วโอเค มันสวยสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่า ของแบรนด์อ่ะ มันก็ซื้อได้แหละ แต่มันซื้อได้ไม่เยอะ มันก็ซื้อได้นิดๆหน่อยๆ ไม่กี่ชิ้น ก็ซื้อพอไว้ว่าเวลาไปการไปงาน ไปธุระนู่นธุระนี่ แบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราจะไปเดินห้างไปแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไปกินข้าวอะไรกับแฟนไปอะไรอย่างเงี้ย คือบางวันเราชอบแต่งตัว อ่ะกระเป๋าใบนี้เหมาะดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่แพงด้วย เอาใส่แบบนะสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ถือน่ารักดี แมทกับชุดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็ซื้ออย่างรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าคู่นี้สวยดีไม่แพงด้วย ใส่แล้วแบบเดินง่าย เดินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของแพงที่น้องซื้อส่วนมากจะเป็นกระเป๋า ก็คือแบบว่ามีราคาหน่อย แต่ถ้าเกิดพวกเสื้อผ้าพวกอะไรคือแบบว่า น้องไม่ได้ยึดติดตรงที่แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างรองเท้าเงี้ยไม่ได้ยึดติด อย่างพวก accessory นะคะ พวกสร้อยคอพวกอะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็ไม่ได้ยึดติดของแบรนด์นะคะ ก็คือแบบว่าแต่ก่อน ตอนน้องมาใหม่ๆ น้องไม่รู้จักด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่ว่าเราไปงานวัดเราไปอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างคนเขาก็ถามว่าแบบ เอ้ย กระเป๋ารุ่นเนี้ยน้องไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรโดยส่วนมากคือที่เรารู้ๆกันของแบรนด์ที่มาดามเมียฝรั่ง <laughs> no name อย่างน้องนะคะก็คือแบบว่าที่รู้ก็คือแบบว่าเราก็จะรู้จักแต่แบรนด์ดังๆใช่ไหมคะที่แบบว่า ไอ อะไรนะไอ LV หลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ยก็คือ Chanel Dior อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Gucci อย่างเงี้ยโอเครู้จักแต่ถ้าเกิดยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยคือน้องไม่รู้จักตอนนั้นนะคะน้องก็เห็นเอ้ยทำไมเขา เอ้ยกระเป๋าใบนี้ รุ่นนี้ทำไมมันสวยจังน้องก็ถามป๊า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  ถ้าฉันอยากได้กระเป๋าแบบเนี้ยฉันหาซื้อที่ไหน คือที่ห้างมีไหมอะไรเงี้ยน้องก็ถามป๊าป๊านะคะเขาก็ป๊าป๊าก็บอกว่าไหนคนไหนถืออะไรเงี้ยค่ะน้องก็เนี่ยคนเนี้ยถือฉันไม่รู้ว่าเราจะสั่งได้ที่ไหนเอาเธอก็ดูยี่ห้อสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็ไปดูยี่ห้อ อ๋อ Michael Kors อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่า ไอ้ป๊าป๊าก็บอกอ๋อยี่ห้อนี้อ๋อมันเป็นแบรนด์เนมอะไรป๊าป๊าก็บอกเงี้ยเธอชอบแบบไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า ฉันไม่รู้ว่าชอบแบบไหนแต่ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ย แบบลายแบบเขาอะแบบเนี้ยสวยแต่ฉันไม่ชอบสีแบบนี้ ป๊าป๊าก็เออเดี๋ยวเธอก็เข้าไป เดี๋ยวฉันก็จะเปิดให้เธอดูเธอก็ search หาดูอะไรเงี้ยเข้าไปใน shop เขาคือเข้าไปในเว็บไซต์ไออินเทอร์เน็ตนะคะเข้าไปในเว็บไซต์เปิดดูไอ ของกระเป๋ารุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเราเจอแล้วก็แบบแล้วก็ให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าราคาเท่านี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามแฟนนะคะป๊าป๊าก็โอเคแต่จริงๆแล้วอะนะคะที่แบบว่าเห็นเมียฝรั่งใช้ของแบรนด์เนมของพวกเนี้ยคือจริงๆแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นประเทศที่เขาผลิตอะค่ะอย่างพี่สาวน้องนะคะอยู่อเมริกาเขาจะบอกว่ายี่ห้อเนี้ย ทำไมซื้อแพงจัง วันเนี้ยพี่ไปนะไปเจอมันลด 70% โอ้ย พี่ๆเพื่อนๆคะ คือน้องอยากอยู่ประเทศนั้นมากเลย <laughs> น้องอยากอยู่อเมริกามากเลยนะคะก็คือว่าประเทศเขาผลิตกระเป๋ายี่ห้อนี้อะไรเงี้ยคือแบบว่ามันก็จะถูกราคามันก็จะถูกลงอะไรเงี้ยค่ะนี่มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมเมียฝรั่งเขาถึงใช้ของแบบนี้ใช่ไหมคะคือหนึ่งล่ะมันสามารถขายต่อมือสองได้ ก็คือแบบว่าอย่างหลุยอะไรเงี้ยค่ะหลุยส์วิตตองเงี้ยคือเราเบื่อใช้เราก็ขายเป็นมือสองราคามันก็จะไม่ได้ว่าตกเยอะมากก็คือดูตามไอ้สภาพกระเป๋าที่เราใช้นะคะว่า มันจะกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างไอ้ Chanel อะไรเงี้ยก็คือถ้าขายออกเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละค่ะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมียฝรั่งใช้ของแบรนด์เนมอย่างของน้องอย่าง accessory นะคะพวกสร้อยพวกไอ้ แหวนพวกนาฬิกาพวกสร้อยข้อมืออะไรเงี้ยแต่ก่อนน้องเห่อเหมือนกันนะคะมีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ พอ พออยู่ไปอยู่มาอยู่ได้สักประมาณปีหนึ่ง2 ปี มันเริ่มคิดได้แล้วว่า เราซื้อ อย่างไปซื้อแบบของแบบว่า ของแบรนด์เนมอ่ะคือ สมมุติว่าซื้อสร้อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในราคา10,000 10,000 บาทอ่ะ 10,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปขายมันก็ขายไม่ได้ อันนี้คือในมุมมองความคิดของน้องนะคะ และอย่างน้องเคยได้ยินมาจากพี่ๆเพื่อนๆที่รู้จักค่ะ ว่าแบบเขาเคยช็อตเงินแล้วทีนี้เขาก็จะเอาไปที่ร้านที่เขาซื้ออะค่ะ ก็คือว่าจะเอาไปจำหรือไปขายอะไรเงี้ย คือทางร้านไม่รับซื้ออะค่ะทุกคนค่ะ คือทางช็อปที่เขาไปซื้ออะไม่รับซื้อ มันก็เลยทำให้น้องมองว่าอะถ้าเราจะซื้อพวกสร้อยคอพวกกำไลข้อมืออะถ้าเกิดไม่ได้คิดอะไรมากซื้อติดไว้สักชิ้น2ชิ้นก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แล้ว น้องก็เลยมามองว่าเราเก็บเงินตรง10,000 20,000ตรงนั้นเก็บไว้เวลาเรากลับเมืองไทย เราเอาไปซื้อทองไทยจะดีกว่า เวลาเรากลับเมืองไทย เวลาเราเดือดร้อน อย่างน้อยทองไทย <laughs> มันก็แปรสภาพ <laughs> เป็นเงินได้อย่างรวดเร็วนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะทุกคน เนี่ยทองไทยไปไหนก็ไม่อดตายค่ะ จำนำได้ อยู่เมืองนอกก็ยังจำนำได้นะคะ จะได้ราคาน้อยมาก อันนั้นน้องก็ไม่รู้นะคะ แต่ในมุมมองของน้องน้องมองว่าทองยังไงราคามันก็ไม่ได้ว่า ตกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปลงทุนไว้กับทองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะ อย่างพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ย คือมัน พอมันไปอยู่เมืองไทยมันก็มองว่าเป็นแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าพออยู่เมืองนอกมันก็เป็นแบบธรรมดา คือแบบว่าเมียฝรั่งจริงๆแล้ว โดยส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ไปช้อปปิ้งอะไรมากมายหรอกค่ะ ที่เห็นใช้กันก็คือแบบว่าซื้อมาไว้ใช้เบื่อแล้วเขาก็ขายต่อมือสองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเป็นของแบรนด์เนมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องพูดแบบว่าแบบ โอเคหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายังไงน้องก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ น้องก็คงจะให้คำตอบที่เคลียร์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย